ในเมื่อเราไม่ใช่คนอิสลาม เราไม่ได้นับถืออิสลาม เราไม่ได้เป็นมุสลิม เราจะไปแต่งชุดเขาทำไม
เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้เป็นเรื่องราวของ เอ่อเราจะเรียกว่าอะไรนะครับศาสนาดีกว่านะ ศาสนาที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่า เราไปลบหลู่ไปล้อเลียนศาสนาอื่น คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่อยากจะพูดว่าเกิดจากอะไร มันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งเป็นของเอ่อเป็นหนังของศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะเอ่อศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ไปถ่ายที่เกาหลีนะฮะไปถ่ายที่เกาหลีแล้วปรากฏว่าไปทำพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขา หนังเรื่องนั้นปรากฏว่าไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปฉายในเกาหลีเหนือนะครับเขาไม่อนุญาตเลย และมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังสงครามนะครับ พระเอกเนี่ยไปแต่งชุด เอ่อแบบอาหรับนะครับแล้วก็ถือปืนยิงบางทีก็พาผู้หญิงอะไรไปเนี่ย เขารับไม่ได้นะฮะ ทางบริษัทหนังของฝรั่งนั้นก็จำเป็นต้อง ตัดฉากนั้นออกไปถ้าไม่ตัดนี่ คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แน่เขาไม่ยอม มันก็เช่นเดียวกับเรานะครั้งหนึ่งหนังเรื่องเอ่อแลมโบ้ที่มาถ่ายในประเทศไทย ก็มีพระเอกคือซิลเวสเตอร์สตาโลเน่นะฮะ มาเล่นเป็นแลมโบ้เขาก็เป็นนักมวย ชกชกกับคู่ เป็นนักมวยนักมวยแบบหากินน่ะ พอเขาได้เงินมาเขาชนะ เขาก็เอาเงินเนี่ย ส่งให้กับพระ คือยื่นเงินแบบ มือเดียวอ่ะ ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมที่จริงแล้วควรจะถวาย ตรงนี้ก็ถือว่า ศาสนาของเราเนี่ยคือศาสนาพุทธเนี่ยบางทีก็มีการเอ่อ พูดง่ายๆแบบประท้วงกันนิดๆหน่อยๆ ไม่ยืนยาว อย่างหลายๆหนังบางเรื่องเนี่ยสังเกตได้ว่าเอาปืนไปยิงพระพุทธรูปกระจายเนี่ย ก็ประท้วงกันนิดนึงแล้วก็จบ แต่ถ้าเป็นบางศาสนานี่ไม่ได้นะคุณไปแตะเขานี่เป็นเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังความเห็นของท่านอาจารย์คมไตรเวชนะครับเกี่ยวกับ ศาสนานะฮะว่าเราควรจะเอามา ล้อเล่นหรือว่าเอามาสมมติในเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดหรือไม่ ไปฟังความเห็นของท่านอาจารย์คมไตรเวชครับและอย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่สาม เอ่อพฤษภาคมนี้ ตั้งแต่แปดเอ่อเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปมีงานไหว้ครูท่านอาจารย์คมไตรเวชครับไปเจอกันนะครับสายมูแล้วก็สายบุญ คลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมขออนุญาตพูดถึงงานไหว้ครูที่จะมีวันที่สามพฤษภาคมนะครับอาจารย์คมครับ
ครับผม
มีคนถามว่าปีนี้ท่านอาจารย์คมจะทำพิธีครอบเศียรให้ลูกศิษย์หรือเปล่าครับ
ก็พิจารณาอยู่นะถ้าหากว่ามีการเรียกร้องนะมีผู้ศรัทธาอยากจะครอบเศียรครอบครูเราก็จะทำให้
ครับ
นะ
อีกอย่างนึงครับท่านอาจารย์คมมีคนถามว่าในวันพิธีไหว้ครูนะครับอาจารย์มีพิธีมีการสักยันต์ไหมครับอาจารย์
เรื่องการสักยันต์น่ะมันก็มีอยู่นะถือว่าปกติก็แล้วกันนะ
ครับ
ถือว่าปกติเอ่อแต่โดยส่วนมากมันก็ไม่ค่อยมีใครสักเท่าไหร่หรอกมีประปรายนะ
วันนั้นท่านอาจารย์จะสักเองหรือว่าให้ให้ท่านหมอหมอน้อยฮะ
โอ้คงไม่มีเวลาสักเองหรอกอืมไม่มีเวลาสักเองหรอกก็จะให้อ่าน้องชายให้หลาน
ครับ
นะให้หลานกับน้องชายก็มีมือสักอยู่สองสามคน
ครับ
นะ
อย่างศาสนาพุทธนี่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนคุยกันได้แต่ถ้าเกิดไปคุยเรื่องข้ามศาสนาเป็นภาพที่ปรากฏขออนุญาตด้วยความละเอียดอ่อนนะครับอาจารย์มีผู้ชายหกคนนะฮะแต่งชุดเขาเรียกอะไรนะชุดโซฟอะไรนะ
อืม อ่า อ่าอ่า
ชุดอิสลามนะเข้าไปในพิธีบวชครับอาจารย์สมควรนะครับอาจารย์เข้าไปในวัดของศาสนาพุทธ
ก็คือการแต่งชุดของเขา
ครับ
นะซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขาเลยนะ
ครับ
ชุดอันเนี้ยคนอิสลามเท่านั้นที่เขาจะใส่เขาจะแต่งนะ
กำหนดเลย
ในเมื่อเราไม่ใช่คนอิสลามเราไม่ได้นับถืออิสลามเราไม่ได้เป็นมุสลิมเราจะไปแต่งชุดเขาทำไม
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปงานบวชหรือจะต้องไปเข้าวัดหรือว่าศาสนาอื่นหรอกแค่คุณเอาของเขามาแต่งก็ไม่สมควรแล้วแล้วยิ่งถ้าคุณแต่งแล้วคุณไปเข้าวัดพุทธเนี่ยนะเท่ากับคุณไม่ให้เกียรติศาสนาเขาศาสนาทุกศาสนาบนโลกนี้มีเกียรติทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ความผิดจะรุนแรงไหมครับอาจารย์
ไอ้เรื่องความผิดเราก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะแล้วแล้วแต่เขาจะ
เราไม่รู้หรอกแต่ ถ้าความผิดทางกฎหมายมันไม่มี
อืม
แต่มันเป็นความผิดเรื่องอะไรอ่ะเพราะเรื่องศาสนาและความเชื่อเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับ
มันจะเกิดการขัดแย้ง
รู้สึกมันมันจะมีอยู่อันหนึ่งนะอาจารย์นะตัวกฎหมายที่บอกว่าทำให้ศาสนาของเขาเนี่ยเสื่อมเนี่ยก็มีความผิด
อืม มันเออมันก็มีอาจจะมันมันไม่ใช่โทษรุนแรง
ปรับ ก็มี ฮะ
ไม่ใช่โทษรุนแรงตรงนั้นแต่มันเป็นการไม่เหมาะสม
แล้วอีก แล้วกรณีที่ว่าแต่งชุดไอชุดโซฟอะไรนะฮะชุดโซฟที่ของเขานะ
อืม อืม
ศาสนาของเขาเนี่ยผมอาจจะเรียกผิดแต่ว่าไม่ผิดไม่เพี้ยนอ่ะ
อืม
เราไปถือหมูหันอะไรพวกนี้อาจารย์ไปเสิร์ฟ
โอ้ยนั่นเขาทำคอนเทนต์
เออ
นะอ่าก็อาจจะใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะรู้นะแต่ว่า มีความมุ่งหวัง บางสิ่งบางอย่าง นะในคอนเทนต์อันนั้น
ครับ
เลยลืมนึกถึงว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าผลสะท้อนย้อนกลับในทางที่ไม่ดีกลับมานะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะ ไม่ควรอย่างยิ่ง ในการที่เราจะทำโฆษณาอะไรจะคอนเทนต์อะไรก็ตาม
อืม
ให้พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องศาสนา ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้น
อาจารย์แนะนำเลยนะว่า
ใช่
เลี่ยง
อย่าอย่าไปยุ่งและไปแตะต้องเรื่องศาสนาของทุกศาสนา
ทุกศาสนา
ไม่ใช่เฉพาะอิสลามคริสต์ก็เหมือนกันฮินดูก็เหมือนกัน
ครับ
นะ เวลามีคนมาทำสิ่งไม่เหมาะไม่ควรกับศาสนาพุทธไทยของเราเนี่ย เราชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบ
เราก็ไม่ชอบ
อืม
เห็นไหมฝรั่งมันมาทำไม่เหมาะไม่ควรกับพุทธรูปของไทยเงี้ยเราก็พากันลุมด่าบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่ชอบ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งทั้งที่จริงๆคนไทยไม่ได้รักศาสนาพุทธจริงหรอก
โอ้ อาจารย์ฟันธงเลย
เออ จริงๆอ่า
ฟันธงเลย
คนไทยพุทธเราไม่ได้รักศาสนาพุทธที่แท้จริงเลย
ครับ
ทุกวันนี้ศาสนาพุทธเป็นเพียงธุรกิจ แม้กระทั่งคณะสงฆ์เองก็เอาศาสนาทำธุรกิจ
ครับ
จริงไหม
อ เห็น เห็น เห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วการบ่อนทำลายศาสนาพุทธเนี่ยไม่ใช่คนต่างศาสนาอย่าไปกลัวว่ามุสลิมจะมากืนพุทธจะมาอย่าไปกลัว
ครับ ครับ อืม
เขาไม่ได้มาทำลายพุทธ
ครับ
คนพุทธเองต่างหากแล้ว
ที่ทำลาย
แล้วทำลายกันมายาวนานแล้ว
อืม
นะขโมยของในวัดเนี่ยคนมุสลิมไหมคนคริสต์ไหมคนฮินดูไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ไม่มีคนไทยพุทธทั้งหมด
ครับ
ตัดเศียรพระเนี่ย
ครับ
มุสลิมเคยมาตัดเศียรพระพุทธรูปไทยไหม
ไม่มี
คริสต์เคยมีมาตัดไหมฮินดูเคยมีมาตัดไหมเออคนไทยพุทธนี่แหละ
อืม
เรานี่แหละทำลายมานานแล้วทุกวันนี้เราก็ยิ่งเหยียบย่ำทำลายศาสนากัน
ครับ อืม ครับ
ไหม พระเกจิคณาจารย์ยุคใหม่ที่อุปโลกกันขึ้นมาเนี่ยหลอกลวงกันอะไรกันทำของขายกันกระหึ่มกันไปหมดเนี่ย
โอ้โฮ ใช่ อาจารย์
ไหม นี่แหละคือการทำลายศาสนา
พวก ทำลายศาสนาพุทธ
นะ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันเคยมีสงครามศาสนาอยู่ก็จริง
ครับ
ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ประมาณแปดร้อยปี
ครับ
นารันทาพังพินาศลง
ครับ
ศาสนาพุทธสูญสิ้นจากอินเดียเหตุเพราะอะไร มุสลิมโบราณ ไม่ใช่มุสลิมปัจจุบันนะต้องทำความเข้าใจตรงนี้
ครับ ครับ
มุสลิมโบราณยกทัพเข้ามาย่ำยี
ครับ
แล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
นะ แล้วศาสนาพุทธมันสูญสิ้นไปไหมนะ
ไม่
มันไม่ได้สูญสิ้นเลย สมัยก่อนมันอยู่ในอินเดียนะ
ครับ
ในอินเดียไม่เหลือแต่ที่มันแตกกระจายไปทั่วเลย
ใช่อาจารย์
เห็นไหมเล่า
รัสเซียมี
ฉะนั้นการทำลายศาสนาพุทธเนี่ยทำลายไม่ได้
เออ ครับ
นะ
อืม
คนนอกรีตนอกศาสนาจะทำลายได้เฉพาะชีวิตและสิ่งก่อสร้างของพุทธเท่านั้น
เท่านั้นอืม
ไม่สามารถทำลายศาสนาพุทธได้
ครับ
แต่ผู้ที่จะทำลายศาสนาพุทธได้เนี่ย พระพุทธเจ้าก็บอกแล้วไงทำไมไม่เชื่อ
อืม
ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
คนในศาสนาพุทธนี้แลที่จะทำลายพุทธศาสนาลง
ครับ
ตอนนี้เรากำลังร่วมมือกันทำลาย บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายในยุคปัจจุบันที่มีทั้งเส้นมีทั้งสายมีทั้งอิทธิพล นะ แล้วก็มีอีกบางกลุ่มที่ <coughs> ทำตัวเป็นเป็นนักธุรกิจ บางกลุ่มทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
ใช่ครับ
บางกลุ่มอยู่เบื้องหลังการเมือง นะ พฤติกรรมทั้งหลายเหล่านี้แหละทำให้ชาวพุทธอย่างเราเราเนี่ยเสื่อมศรัทธาลงเรื่อยๆอย่าไปว่าแต่คนอื่นเลยตัวผมเองผมยังเสื่อมศรัทธาเลย
อืม ครับ
นะ
ครับ
และเมื่อศรัทธาเนี่ยมันเสื่อมลงจนกระทั่งเข้าสู่วิกฤตศรัทธาแล้วศาสนาพุทธไทยจะเป็นอย่างไร มันก็ล่มสลายไง
ครับ
ฉะนั้นผู้ที่ทำลายไม่ใช่คนนอกรีตไม่ใช่คนนอกศาสนา
อืม ครับ
พวกเรานี่แหละทำลายกันทุกวันนี้